เมื่อวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนกวดวิชาแมทเฮาส์ได้จัดงานเพื่อการเรียนรู้สำหรับเยาวชน แมทสตาร์ สองพันสิบห้า ขึ้น ที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์ ชั้น สาม โซนการศึกษา ตั้งแต่ช่วงเช้า สิบโมงครึ่งถึง หกโมงเย็น โดยปีนี้จัดเป็นปีที่ ห้า มาพร้อมกับคอนเซปต์งาน Find Your Future ค้นหาอาชีพในฝัน และแนะแนวทางสู้สู่เส้นทางความสำเร็จ โดยสุดยอดนักสร้างแรงบันดาลใจ ห้า ท่าน คุณบิ๊กณภัทร แชมป์หนังเอเชีย การประดิษฐ์หุ่นยนต์บังคับโดรนด้วยคลื่นสมองโดยอาจารย์เจษฎา ความลับของเด็กเก่งที่โรงเรียนไม่เคยสอนโดยครูเทอร์โบ ค้นหาศักยภาพผ่านลายนิ้วมือจากสถาบันเบรเนจี และการสร้างแรงบันดาลใจแนวทางการเลี้ยงดูลูกโดยคุณโอ๊คนิธินาถราชนิยม ซึ่งกรรมการผู้จัดการบริษัท Dream Team Network จำกัด คุณวาสนาทิพย์สุวรรณ ก็ได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับคณะผู้บริหารโรงเรียนกวดวิชาแมทเฮาส์ในครั้งนี้ด้วย ที่สำคัญงานนี้ยังมีพิธีการมอบรางวัลอันทรงเกียรติของโรงเรียนกวดวิชาแมทเฮาส์ ซึ่งปี สองพันสิบห้า นี้ได้รับเกียรติจากท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งมอบรางวัลให้กับนักคณิตศาสตร์รุ่นเยาว์ที่ทำข้อสอบได้คะแนนดีเยี่ยมอีกด้วย